สวัสดีครับ ขุนพลเอิร์ท ซอสมบัติ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 2 อาทิตย์กว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่โคราช
ไปอยู่โคราชอยู่กับพี่หอยหวาน
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นั่นตอนนี้
ก็พี่ๆในค่ายนะ
ก็พวกพี่ๆที่นู่นช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ใช่ ก็เอา21
สูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอชาติพยัคฆ์เนาะเคยต่อยกันไหม
ใช่ ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ใช่ ดูมาบ้าง
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกัน
วันนี้มาเจอชาติพยัคฆ์วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ไปเรื่อยๆใช่ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธคู่เดียว
ใช่
ล่าสุดต่อยไว้ที่
แต่อยู่ช่อง3
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อก
เช้าเราไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ครับ แต่123
ก็เวทนี้เลย
ใช่
เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ประมาณปอนด์จุดสอง
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ใช่
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณเกือบ4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
เกือบร้อย
คนจังหวัด
โคราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ขุนพลเอิร์ทด้วยวันนี้เต็มที่แน่นอน
พร้อมเอาชนะกลับไปฝากนะขอให้โชคดีนะครับ